Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ลูกค้าเดินทางมาจังหวัดสงขลานะครับ จากหาดใหญ่ วันนี้นะครับขึ้นมาเพื่อจะมาหาเราโดยเฉพาะเลยครับ บอกว่าอยากมาเพื่อติดตั้งตัว Z-Link โดยเฉพาะเลย ในในวันนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันครับ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าได้นัดคิวไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ประมาณเกือบจะสองเดือนด้วยซ้ำเพราะว่าลูกค้าอยู่ไกลครับ เราจะมีแผนมากรุงเทพก็เลยนัดไว้ล่วงหน้านานเลยครับ ซึ่งคันนี้นะครับ ด้านหน้าก็ทำมาแล้วพอสมควรเลยครับ ล้อนะครับ ที อี สามเจ็ด สีน้ำตาลไหม้จับยางโตโยครับ ด้านหน้าก็ปีกนกปรับองศาจากซันและลูกหมากกันโคลงปรับระยะนะครับจากซัน ตัวโช้คเองก็ใช้เป็นโช้คของ Profender นะครับ ตัว Queen Series Step Load ครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นสปริงโดบินสันนะครับ Step Load เช่นกัน จับกับโช้คนะครับ Profender ตัว Piggyback ปรับแปดครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับที่ปรับระยะโหลดจากซันครับ คันนี้นะครับลูกค้าติดตั้งเป็นแบบเชื่อมกับเสื้อเพลานะครับ พอรถที่มันมีการโหลดนะครับ ตัวตำแหน่งหมุดเพลาก็จะลงต่ำกว่าปกตินิดหน่อยครับ และหนึ่งจุดนะครับที่เราจะมีการเจาะตัวตัวถังนะครับ จะเรียกว่าตัวถังนี้ตัวเชสซีนิดนึงก็คือตรงบริเวณขากันเซเดิมนะครับ เพราะถ้าเราไม่เจาะจุดนี้ใช่ไหมครับ มันอาจจะขยับและทำให้เกิดเสียงได้ครับ จากนั้นเราก็ประกอบตัวแขน Z-Link นะครับ แล้วก็ตัดส่วนน็อตที่มันเกินออกมา เสร็จแล้วครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นแบบ ball joint นะครับ สีดำแบบเชื่อมครับ เพื่อความเนียนและกลมกลืน ตอนแรกๆเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็ลังเลว่าจะติดแบบ ball joint ดี หรือจะติดแบบบูชยางดีนะครับ ก็ได้ปรึกษากับหลายคน แล้วก็ถามถึงความต้องการที่จะใช้งานนะครับ สุดท้ายจะออกมาเป็นตัวนี้เลยครับ เป็นตัว ball joint หลังติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มีการปรับโช้คให้ลูกค้าลงไปประมาณสักสองเบอร์ เดิมทีลูกค้าปรับอยู่เบอร์ห้านะครับ ตอนนี้ก็ปรับเหลือเบอร์สาม สิ่งที่ได้คือได้ความนุ่มนวลมากขึ้นครับ การขับด้วยความเร็วต่ำนะครับ การวิ่งในเมืองได้ความนุ่มนวลมากขึ้น แต่เมื่อขับเร็วออกทางไกล การสะบัด การโยน การย้วย มันไม่มีครับ การโค้งที่ดีมากขึ้น คนนั่งแถวหลังสบายขึ้นครับ ได้หล่อได้นิ่งด้วยครับคันนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วถามลูกค้าว่าใช้งานเป็นไงบ้าง เขาบอกดีมากเลยครับ ปรับลงมาเหลือเบอร์สามได้ ได้นุ่มมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องขึ้นไปติดครับ เพราะน้องเขามาลองรถเขาแล้วชอบมากว่าจะมาติดอีกครั้งหนึ่ง ใครนะครับอยากได้รถนิ่งและนิ่มต้องเราเลยครับ